ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับจารย์บาร์บี้นะคะ ทำไมดูผมยาวจังเลยอะ ผมยาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็วันนี้นะคะคือบาร์บี้จะมาทำ Random Reading เหมือนเดิมค่ะ ก็จะใส่แว่นเนอะแต่ว่าดูก่อนว่าใส่ไหม Random Reading หัวข้อก็ไม่ได้คิดเหมือนเดิม อ๋อโอเคคิดอยู่ คิดอยู่ว่า จะมาดูกันว่า อันนี้เป็นของลูกดวง request มานะคะ ขอความสัมพันธ์ระหว่างเขากับอีกคนนึงเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ส่วนใครที่อยากดูดวงเอ่อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ <laughs> บี้จะขยายโปรถึงช่วงเวลาที่ บี้จะไปต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวบี้จะหยุดหยุดงานยาวเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะยังยังยังทักมาได้อยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากที่บี้กลับมาจากต่างประเทศปุ๊บเนี่ยบี้จะเปลี่ยนโปรโมชั่นนะคะ ราคานี้จะไม่เอาแล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโปรเลยนะ เปลี่ยนราคากันนะคะ เพราะว่าบี้ต้องทำหลาย ๆ อย่าง ดังนั้นก็เลยอาจจะแบบต้องรับรับคิวส่วนตัวนิดน้อยน้อยลงนะคะ ก็จะเน้นสอนเน้นอะไรนะคะ ใครอยากได้โปรหนึ่งแถมหนึ่งรีบๆทักมาเลยนะคะ ยังมีอยู่นะ จัดปีละครั้งซึ่ง ต่อให้จัดอีกรอบหนึ่งอ่ะก็ราคาไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าเราจะปรับราคานะคะ นี้บอกลูกดวงเก่าๆด้วยใครที่อยากซื้อตุนซื้อเลยเนาะ โอเค แล้วก็มีหินเข้าด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปหัวข้อนะคะ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึง พอดีมีหินใหม่ สีใหม่เข้านะคะ อันเนี้ยคือเป็นหินที่อยู่กับตัวบี้ทุกคนจะเห็นทุกทุกวันอยู่แล้วนะ แต่ถามว่าของมีไหมเนี่ย มีต้องเช็คสต็อกก่อนนะคะ ถ้าทักมาช้าอาจจะไม่มีเนาะ ซึ่งสีชมพูทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นหินแห่งเสน่ห์นะคะ เกี่ยวกับความรักเนาะ ใครที่โสดอะใส่ใส่ใส่ติดตัวไว้ก็เสริมความรักเหมือนกัน ส่วน หินนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคนที่ทำธุรกิจการเอ่อการประสบความสำเร็จนะคะ ความคิดสร้างสรรค์นะอุ๊ยเล็บสวยไหม <laughs> ใครที่ใครที่แบบว่าชอบในเรื่องของโชคลาภอะไรเงี้ย การทำธุรกิจการเงินนะคะ หินนี้เลยนะคะเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของแบบว่าทำธุรกงธุรกิจอะ สีเขียวเนาะ ส่วนหินที่มาใหม่นะคะ ใครที่เป็นนักพยากรณ์นะคะ ดูดวงแบบบี้เลย หรือว่าแบบชอบทำนาย หรือไม่ไม่ต้องแบบเป็นนักพยากรณ์ก็ได้ ชอบดูดวงก็ได้นะคะ พวกที่แบบมีความแบบเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของการโดนของเกี่ยวกับเอ่อสิ่งไม่ดีอย่างเงี้ย คือถ้าพกหินสีเนี้ย คือจะช่วยในเรื่องของการปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นดูดวงหรือว่าทำงานเกี่ยวกับบี้เนี่ยต้องมีหินสีนี้พกติดตัวไว้เลยนะ เอ่อเกี่ยวกับแบบถ้าเราเรากลัวว่าเราจะเจอสิ่งไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ แนะนำนะ ส่วนหินสีนี้นะคะ ก็เหมาะกับลูกดวงของบี้เหมือนกัน บี้เอามาโดยเฉพาะเลย ซึ่งไม่รู้ว่ามีกี่ชิ้น เพราะว่าทุกชิ้นคือนำเข้าหมดเลยนะ ก็คือ ชิ้นนี้นะคะ สีขาวดำเนี่ยเป็นในเรื่องของคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับภาวะเศร้านะคะเพิ่งอกหักมาเสียใจกินไม่ได้นอนไม่หลับคือพลังงานของหินเขาก็จะช่วยให้พลังงานรอบตัวเราดีขึ้นเนาะคนที่มีภาวะเครียดนะคะหรือว่ามีแบบความรู้สึกว่าตัวเองเศร้าอะนะคะอกหักเสียใจมาหมาดๆแนะนำหินนี้เลยนะคะจะฟื้นฟูให้จิตใจดีขึ้นใครที่สนใจแอดไลน์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวบี้จะมีวิธีการสอนด้วยว่าต้องใช้หินยังไงนะคะเป็นหินแท้แน่นอนนะคะของบาร์บี้เนี่ยนำเข้าจากเบลเยียมเลยนะคะที่สำคัญที่สุดคือเราปลุกเสกให้ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยปังๆแน่นอนนะอ่ะใครสนใจแอดไลน์มาเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะอ๋อมีทรงนี้ด้วยทรงนี้จะมีสีชมพูนะคะหรือสีอื่นก็แอดไลน์มาถามแอดมินก่อนนะน้ำมันเสน่ห์นะคะอย่าลืมนะใครที่อยากปังๆนะเสริมเสน่ห์เอ่อทำงานแบบบี้นะคะก่อนฉีดก่อนไปเจอลูกค้าฉีดก่อนไปเดทใครที่แบบชอบนัดเดทนะคะต้องสวดบทไหนเอ่อแฟนเก่า อยากให้แฟนเก่ากลับมาหรือก่อนที่จะไปเจอใครให้เขาชอบอะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งการงานนะคะเดี๋ยวบี้จะมีบทสวดให้อันนี้คือต้องสวดมนต์นะคะใครสนใจแอดไลน์มาได้เลยเนาะมาเริ่มเลย คือเอาจริงเนี่ยอันนี้คือบี้บูชาเองนะคือสองสีเนี้ยคือเลิศมากซึ่งไม่แน่ใจว่าของจะมีมีอีกเท่าไหร่นะคะถ้าใครแบบอยากได้อะ ระวังไปโดนหลอกเด้อระวังไปโดนแบบ <laughs> หิน คือหินทุกหินนะมันจะมีหลายเกรดไงทุกคนอู้ ขอพลังงานให้หน่อยค่ะ เขากับคนของเขาเป็นยังไงเนาะอันนี้คำถามจาก ลูกดวงนะคะ ขอดูพลังงานตัวตนของคุณก่อนละกัน ตัวตนของคนที่เข้ามาดู Random Reading นะคะ ไม่เราจะเช็คพลังงานต่อเมื่อเราดูพิกอากาศดีกว่า เพราะว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมอะ เขากับคนนั้นของเขาใช่ปะ อุ๊ย แรงนะ บี้ว่าลูกดวงบี้เตรียมเฮแน่เลย สายเราคือสายโหดเนาะลืมบอกไปนะคะช่องของเราจะเป็นช่องที่ อาจจะดังในเรื่องของรักสามเศร้ากับแฟนเก่าเนาะถ้าใครมีปัญหานี้คุณสามารถย้อนดูคลิปได้ทุกคลิปเลยนะคะเพราะพลังงานตรงกันหมดเลยสำหรับแรนดอมนะ สำหรับพิกอากาศอะยังยังยังมีแตกต่างกันบ้างนะคะแต่สำหรับแรนดอมอะคือคุณดูได้เลยนะคะ โอ้ my god ทุกคน พลังงานคุณกับคนของคุณ คุณกับคนของคุณเป็นพลังงานอะไรคะ บี้ว่านะ เมื่อก่อนนะคะ คนคนนี้คุณเคยดีกับเขามากเลย ทำทุกอย่างเพื่อเขานะคะ Two of Cups แบบเมตตาปานี ทำแต่สิ่งดีๆให้ แต่คือเขาอะไม่เคยเห็นค่าในตัวคุณเลย เขา ถ้าคุณเป็นแฟนกับเขา เขาไปมีคนอื่น แต่ถ้าสมมุติว่าคุณบอกว่าคุณไม่ได้เป็นแฟนเขา เขาเหมือนกับว่า เอาคุณอะไว้อยู่ในสถานะที่เหมือนเป็นตัวสำรองอะค่ะ แบบไม่ไม่ให้เกียรติคุณ ไม่ไม่ยอมให้สถานะแบบความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนกับคุณ เขาเหมือนมีคุณเอาไว้แบบ เหมือนเหมือนเอาไว้แบบเพราะผลประโยชน์หรืออะไรแบบเนี้ย แต่ว่าที่ผ่านมาคือบอกเลยว่าคุณอะคอยช่วยเหลือคอย support เขาตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน หรือเรื่องของการให้กำลังใจคุณแบบดีกับเขาเสมอค่ะ แต่ทีเนี้ยตัวเขาเองอะกลับกลายเป็นแบบ เหมือนไม่ยอมชัดเจนกับคุณไม่เห็นคุณค่าของคุณอะไรอย่างเงี้ย ณ ตอนเนี้ยคือคุณกำลังมีคำถามอยู่ในใจว่าที่ผ่านมาฉันแบบไม่ไม่มีอะไรดีสำหรับเธอเลยเหรอ ทำไมเธอถึงแบบ เหมือนกับว่าไปเลือกคนอื่น ทำไมที่ผ่านมาฉันอุตส่าห์ทำดีเพื่อเธอมาตลอด แต่ทำไมเธอถึงแบบไม่ไม่ยอมชัดเจนกับฉันสักที ทำไมเธอถึงเลือกไปแบบชัดเจนกับคนอื่น ทำไมฉันทำอะไรผิดหรอ ทำไมเธอถึงแบบไม่สนใจฉันเลย ทำไมเธอถึงไม่เห็นคุณค่าของฉัน นี่คือคำถามของคุณนะคะ ที่คุณมีมีคำถามอยู่ในใจว่าทำไมคนคนนี้ถึงแบบไม่ยอมรักคุณแบบอย่างที่เขาไปรักคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณมีคำถามว่าหลังจากที่เราเลิกกันน่ะ เขาเคยแบบเคยตระหนักถึงความดีของคุณบ้างไหม นึกถึงเพลง อันนี้เข้ามาในเซนส์นะ ชื่อเพลงว่าฉันมีค่าแค่ไหนอะค่ะ ของ Peacemaker เธอคนอย่างฉันตายจากไป เธอเศร้าใจหรือเปล่า ประมาณนี้ ก็คือแบบลองไปฟังทุกเพลงเลยนะ ทุกคลิปที่ไปดูนะคะ ลองไปฟังดูมันตรงมาก คือเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ที่ผ่านมาเราดีกับเขาทุกอย่างเลยเว้ย แล้วเราก็เชื่อมั่นในตัวเองมากๆเลยว่า มันคงไม่มีใครอะที่จะดีกับเขาอะได้เท่าเราอีกแล้ว คือเรารู้สึกว่าวันหนึ่งอะยูเลิก คุณเลิกกับเราไปอะคุณจะต้องนึกถึงความดีของเรา เพราะว่าเราเราเชื่อว่ามันไม่มีใครบนโลกใบเนี้ยที่จะรักเธอได้มากเท่าเราแล้ว ไม่มีใครที่แบบจะดีกับเขาอะได้มากเท่าเราแล้ว คือเราแบบเราค่อนข้างมั่นใจในตัวเองสูงมากว่า วันหนึ่งอะคุณจะต้องรู้สึก ว่าฉันคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเธอ แต่คือวันนั้นมันยังไม่มาถึง ตัวเราเองก็เลยมีความแบบ เหมือนมันก็คาใจอะว่าแบบ สรุปคือสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดอะเขาเห็นคุณค่าจริงๆหรือเปล่า เราไม่อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไปอะมันสูญเปล่านะคะ เราอยากให้แบบเขาอะ วันหนึ่งเขาอาจจะคิดได้ขึ้นมาว่าเออเนี่ย เราคือสิ่งที่ดีที่สุด แล้วสิ่งที่เขาเลือกอะมันดีไหม อยากให้เขารับเวรกรรมแล้วคนของเขาด้วยนะคะ ไม่ว่าเขาจะมาก่อนหรือมาทีหลัง แต่เรารู้สึกว่าโดยเฉพาะใครบางคนที่โดนแย่งแฟนนะคะ ก็จะมีความรู้สึกว่าแบบอยากให้อีนั่นหรืออยากให้คนคนนั้น รับกรรม รับกรรมด้วยที่ไปแย่งคนอื่น คือบางครั้งมันมีความคับแค้นใจที่ว่าแบบทำไม พอเลิกกับฉันไปเนี่ย เธอก็ไปเป็นชู้กัน แต่ทำไมเธอถึงแบบดูดูดูมีความสุขดี ทั้งๆที่เราอะทำไมต้องเป็นเรา เราก็มีคำถามในใจว่าทำไมต้องเป็นเราที่เราจะต้องเป็นคนฝ่ายทนทุกข์ทรมานอยู่ฝ่ายเดียว ทั้งๆที่แบบมันก็ไปเสพสุขกันแล้วทำให้เราเสียใจอะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่แบบเราคิดเนาะ แต่ทีเนี้ยมี่ก็เลยบอกว่า ถามว่าความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงอะในเข้าในเรื่องของ topic นะคะ situationship ของ Random Reading นะคะ ความสัมพันธ์เขาเป็นยังไง บี้ก็จะสร้างสร้างแบบสถานการณ์ให้ เพราะว่าไม่งั้นอะคือบี้เปิด random มาแล้วบี้ไม่สร้างสถานการณ์ก่อนอะบางคนถามว่าทำไมหัวข้อมันไม่ตรง คือถ้าบี้ไม่สร้าง situation หรือว่าคำถามอะบี้จะบี้จะอ่านยากนะคะ เอ่อเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ บี้พูดเลยไพ่เวรกรรมขึ้นมานะคะ เวรกรรมกำลังสำสำแดงคนทั้งคู่แล้วนะ ถ้าถ้าใครกำลังมีคำถามว่าแบบที่ผ่านมาแบบหลายคนนะมาถามอาจารย์แบบหลังไมค์เนาะ อาจารย์ครับแบบ คือได้รับเวรกรรมไหมเอาจริงๆคืออยากรู้มากเลย คือได้รับเวรกรรมไหมนะคะ ได้รับเวรกรรมแน่นอน คือตอนเนี้ยเวรกรรมกำลังมาสนองเขาเนาะ สนองเขาอย่างหนักเลยนะคะ The Tower ขึ้นมา ถ้าหากว่าคนของคุณนะคะ มีการนอกใจนะ ถ้าเขาแบบมีการนอกใจนะคะ มีครอบครัวอยู่แล้วแล้วมายุ่งกับคุณ หรือถ้าเขาแบบมีคุณเป็นครอบครัวมีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็ไปนอกใจคุณนะคะ บอกเลยว่า คนคนนั้นน่ะก็เจอเหมือนกันนะคะ Two of Cups คือ คือไพ่สองถ้วยนะคะ ไพ่สองถ้วยคือการ คบซ้อนนะคะ การมีอีกคนนึงด้วยนะ The Tower ขึ้นมาอาจจะเป็นการจับได้แบบกระทันหันหรือการทะเลาะกันอย่างรุนแรงนะคะ ตัวของเขากับคนคนนั้นเนี่ยตอนนี้อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันสีเทานะคะ ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงนะ นึกถึงเพลง สีเทานี่แหละของเออบี้ไม่รู้ว่าเจ้าของเพลงชื่ออะไรที่มันร้องว่าบอกกับฉันได้ไหม จะเป็นไปได้หรือเปล่า บอกว่าความรักเรานั้นยังมีสิทธิ์จะเดินต่อไหม มันเหมือนสีเล็บของบี้เลย สวยโชว์ไง <laughs> ชื่อเพลงว่าสีเทาอะลองไปฟังดูคือเหมือนแบบเขาก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปต่อได้หรือเปล่าทั้งสองคนนะ เพราะว่าเหมือนเขายิ่งคบกันไปเขาก็จะมีความเครียดในตัวสูงนะคะ ค่อนข้างเครียดต่อกันมากจริงๆ แล้วก็บี้มีความรู้สึกว่าเหมือนเขาอะเหมือนมีแฟนก็จริงแต่เหมือนอยู่คนเดียวนะคะ เหมือนแต่เขาอาจจะมีการแยกกันอยู่หรือว่ามีการ take a break นะคะ ไพ่ขึ้นมาหน้าสำรับกับไพ่นี้ขึ้นมาสองนะคะ เป็น Hanged Man เนาะ ก็คือเหมือนอาจจะมีการเบรกกันในความสัมพันธ์เนาะ แล้วก็ไพ่สิบดาบขึ้นมานะคะ สิบดาบคือความเจ็บปวดนะ มีรู้สึกว่าเขาก็อยู่ด้วยความแบบทุกข์ทรมานด้วยกันทั้งคู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเหมือนเวรกรรมมันกำลังตามทันแล้วในสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณนะคะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันต่อนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไร คือบี้ไม่ได้สนับสนุนในการที่แบบให้ใครมาแค้นใครนะ แต่บี้ก็อ่านตามไพ่จริงๆเนาะ แต่ถ้าใครอยากดูส่วนตัวก็แอดไลน์มานะคะ คือถามว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อ มันก็ค่อนข้างเครียดนะคะ เพราะว่ามี่มองว่าเนี่ยมันเป็นเหมือนกับการที่แบบเหมือนประคับประคองกันอยู่อะเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มันใกล้จะจบลง แต่ว่ายังพยายามที่จะประคับประคองกันทั้งคู่ ต่างฝ่ายต่างประคับประคองก็ยิ่งเจ็บปวดนะคะ มันมีเหตุการณ์ซับซ้อนขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ ประมาณนี้ มีใครบางคนนะคะ ติดต่อแฟนเก่าหรือว่าคิดถึงแฟนเก่าคนคนนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ แฟนเก่าที่เขาคิดถึง มีความเสียดายในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของคนบุคคลที่สาม บุคคลที่สี่เข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับต่างฝ่ายต่างไม่ได้แบบ เหมือนอารมณ์แบบคนนอนนอนที่เดียวกันอยู่ด้วยกันแต่ไม่ใส่ใจกันดูเหมือนแบบเหมือนคนไม่มีตัวตนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อให้อยู่ด้วยกันก็เหมือนไม่มีตัวตนอะ คือจริงๆอะมี่เคยอิจฉานะคนที่เขาแบบมีแฟนแล้วก็แบบอยู่ด้วยกันนั่นนี่นู่นคือบางครั้งอะมันไม่ได้เป็นความสุขในชีวิตคู่เสมอไปบางคนอะที่เข้ามาปรึกษาบี้นะ คือแบบคบกับแฟนอยู่ด้วยกันทุกวันเลยนะนั่นนี่นู่นแต่เหมือนอยู่กันเพราะหน้าที่อะบางคนแบบที่เขาไม่เลิกกันนะไม่ได้หมายความว่าเขารักกันดีนะบางทีมันเหมือนแบบมันมีกรรมร่วมกันแล้วมันเลิกกันไม่ได้ก็มีบางคนรักกันแทบตายก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็มีนะคะจริงๆของแบบนี้มันละเอียดอ่อนมากๆเลยเนาะ คนของคุณรู้สึกยังไงกับคนใหม่ของเขาหรือคนของเขาคะ คนของคุณรู้สึกยังไงกับคนคนนั้นคะ เขารู้สึก เหมือนเขาอยากอยู่คนเดียวเหมือนเขาอยู่นิ่งๆ เหมือนเขาอยากอยู่นิ่งๆ The Tower นะคะ โอเค มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันแตกระแหงกันไปอะค่ะ มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้คนสองคนทะเลาะกันอย่างรุนแรง หรือว่าไปจับโป๊จับอะไรได้ ตอนนี้คนของคุณค่อนข้างมีความรู้สึกเหมือนแบบ ความสัมพันธ์มันไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนเคยแบบเข้าใจกันมากกว่านี้อะ แต่ตอนนี้คือมันเหมือนแบบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันนิ่งต่อกันเหมือนอยู่กันไปก็ ก็พอหน้าที่แล้วก็ตัวคนของคุณนะรู้สึกว่าแต่ก่อนอ่ะมันเคยดีกว่านี้ ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนแบบ มันมันอยากมันไม่อยากทำอะไรเลยอยากอยู่เฉยๆแบบอยากแบบ ขี้เกียจอธิบายขี้เกียจพูดขี้เกียจทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไปมากกว่านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูคนของเขารู้สึกยังไงกับคนของคุณเนาะ ถ้าใครอยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบอัดคลิปนะคะ โปรมือที่สามนะคะ คนของเขารู้สึกยังไง คนของเขายังรักเขาอยู่นะคะ คนของเขายังรักเขาอยู่ แล้วก็บางคนถ้าเป็นเพศหญิงก็อยากมีลูกกับกับคนของคุณเนาะ แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบว่า มันมันเหมือนไม่ว่าจะทำอะไรอ่ะ ก็ คือแบบ เขาเจ็บปวดอะที่ที่เหมือนแบบว่า คือทั้งรักทั้งคนคนคนนั้นอะนะ คนคนนั้น รู้สึกแบบคนของคุณ ก็คือเหมือนเขาทั้งรักรักมากแล้วก็หลงมาก ไม่สามารถที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้ได้ทั้งๆที่ก็รู้ว่าคนของคุณอะไม่ได้มีเขาแค่คนเดียว แต่เขามีความรู้สึกเหมือนแบบเขาอยากจะประคับประคองให้ดีที่สุด บางคนอยากจะท้องนะคะ อยากจะมีลูกกัน มันอาจจะได้ดีขึ้นกว่านี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มีความรู้สึกกลัว กลัวที่จะเสียสูญเสียสูญเสียคนของคุณไปนะคะ เขาจะเป็นประมาณนั้นเนาะ มาดูบทสรุปนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างเขาทั้งคู่เป็นยังไงบ้าง เขาทะเลาะกันนะคะ เขามีปัญหากัน The Tower จริงๆด้วย มีการแตกหักกันหนักมาก มีการทะเลาะกันรุนแรงนะคะ ใช่ เขาทะเลาะกัน เพราะว่าเหมือนจับได้เรื่องการโกหกเนี่ยแหละค่ะ แล้วเขามีเกณฑ์ที่จะเลิกกันนะคะ เขามีโอกาสที่จะเลิกกันเนาะ อันนี้บี้ไม่ได้สนับสนุนยุใครนะ แต่ว่ามันมีการโกหกจริงๆอะ ลองไปดูเอา ลองไปสังเกตกันเอาเอง หรือว่าคลิปนี้อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากให้คลิปนี้เป็นของคุณกติกาเดิมนะคะ ขอให้คอมเมนต์มานะคะ เอ่อ คอมเมนต์ว่าตรงแบบยังไงบ้าง แล้วก็ เอ่อ ตรงกับเรื่องราวคุณยังไงบ้างนะคะ บี้จะเลือกทุกคลิปนะ หนึ่ง ดูถ้าเกิดมีคอมเมนต์ที่ถูกใจมากกว่าหนึ่งก็เดี๋ยวจะเลือกนะคะ ใครที่ ได้คอมเมนต์ที่บี้ตอบรับไปนะคะ ก็แคปแล้วก็ส่งไปให้แอดมินนะคะ ให้ดูดวงฟรีเนาะ อย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะคะทุกคน บี้จะไล่ตอบคอมเมนต์นะ บี้อ่านทุกคอมเมนต์เด้อ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู แต่ว่าคอมเมนต์เก่าๆ คลิปเก่าๆ ไม่ได้อ่านนะคะ อ่านแล้วแต่ยังไม่ได้ตอบนะคะ เพิ่งตั้ง กติกามาเนาะ อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันนะคะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์บ้างนะคะ ลัคนาราศีพิจิก ราศีสิงห์ มีนนะคะ แล้วก็ราศีตุล พิจิก มีน ตุลนะคะ แล้วก็สิงห์ มาดู Romantic Angel นะคะ นางฟ้ามีอะไรอยากจะแนะนำ อันนี้ไม่ใช่เรื่องของคุณเลยเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องของเขาล้วนๆเลยนะ ไม่ใช่เรื่องของคุณเลยนะ คลิปนี้เนี่ย Unrequited love trust attraction make the effort ไม่รู้อะไม่รู้จะอธิบายยังไง ขอข้ามอันนี้ละกันนะคะ ข้อความก็ไม่ต้องดูกันแล้ว เพราะว่า มันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของคุณ <laughs> นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู น้องหินเพนดูลัมกันบ้างนะคะ สั่งมาได้นะ จริงๆมีสีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ตอนนี้อยู่อยู่อันนี้คือของบี้นะ ไม่ไม่ไม่ได้เป็นของที่มาขายเด้อ <laughs> อันนี้คือสิ่งที่บี้บูชาเองนะคะ เพราะว่าคือสีเอาสีนี้ละกันนะคะ ใครที่สนใจคนที่เป็นหมอดูต้องมีเนาะ ใครต่อให้ไม่เป็นหมอดูอะถ้าคุณเชื่อในเรื่องของแบบพูดผีปีศาจสิ่งที่เป็นแบบไสยศาสตร์ไสยศาสตร์หรืออะไรที่มันไม่ดีนะ ถ้าเขาถ้าอยากให้หินดูดพลังงานไม่ดีออกเนี่ยให้บูชาสีนี้นะคะ รีบจองเลยนะ เพราะว่าเป็นสีมาใหม่นะคะ เป็นสีมาใหม่เนาะที่พี่บี้เพิ่งได้มา คือมีเป็นหมอดูคือต้องมีทุกคนต้องเป็นต้องมีนะคะ ที่เป็นหมอดูนะโอเค อยู่นิ่งๆก่อนค่ะ อันนี้คือทดลองพลังงานก่อนเนอะยังไม่เคยใช้กันเลยนะ โอเค ถ้าใช่ตอบ ถ้าใช่หมุนนะคะ ถ้าไม่ใช่ซ้ายขวา โอ้โห งานยากเลย ถ้าใช่หมุน ถ้าไม่ใช่ซ้ายขวาค่ะ อะถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ เพราะว่ามันจะได้ต่างกัน ถ้าใช่หมุน ถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ บอกแล้วนะคะ หินของบี้เป็นหินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นำเข้ามา รับรองปลุกเสกเรียบร้อยพลังงานดีเวอร์นะคะ เดี๋ยวสอนวิธีการใช้ด้วย ใครสนใจอยากบูชานะคะ เป็นเครื่องประดับพกพาได้นะคะ เสริมพลังงานของตัวเอง อันนี้คือใช้พลังงาน ดิ่งนะคะ คือไม่ได้ดิ่งแบบแรนดอมหรืออะไรใช้พลังงานล้วนนะคะ โอเคค่ะ คำตอบคือใช่นะคะ โอเค มา ใครที่อยากซื้อของนะคะ อยากเรียนดูดวง เรียนไพ่ยิปซี เรียนจิตวิทยา หรือว่าอยากมาโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ยังทันอยู่นะ ตอนนี้นะคะ ก่อนที่จะปรับราคา แอดไลน์มาได้เลย แอดบาบี้ชิสานะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย